เดี๋ยว อันนี้จะมาลงนวมเหรอครับเนี่ย มาลงนวมเหรอครับหรือไง
ตอนแรกผมเล่นบาสอยู่ตรงนู้นครับแล้วก็ วันนี้ผมเป็นนักบาสทีมชาติ
นักบาสทีมชาติโอ้สูงปี๊ดเลยต่อยไหวไหมเนี่ย
ไหวน่าจะไหวครับ
ได้อยู่นะ
เหนื่อย
เปรียบเทียบส่วนสูงกับพี่ตีหน่อยพี่
ถามจริง โอ้หัวไหล่
สูงปี๊ดเลยนะฮะ
190 กว่า โอ้ย โอ้ย โอ้ย
1,000
เฮ้ยมันตีได้แมนเกียร์อาร์นี่ว่ะ โอ้ยยับโคตรยาวโอ้ยตีโดนโอ้ยนี่เครื่อง โอ้ย
บาสจริงเนี่ย
โอ้ยนักบาส โอ้ย โอ้ย โอ้ย1 นาทีสุดท้ายนี่ที่ ซ้อมมวยมาโดนนักบาสกดได้ไง30 วิ
10 วิ
โอ้ย
5 4 3 2
โอ้ยเดี๋ยว คุณเล่นบาสอยู่ค่ายไหน
ผมเล่นอยู่ใต้สะพานตรงบริหารนู่น